นึกดีพี่น้องทุกท่านครับ อ้าว เรามาพบกัน ที่ชมัยมรุเชษฐ์ นะ สภาประชาชน นะสภาที่เรา มาเติมพลังปัญญา นะเติมพลังความดีงามเติมพลังปัญญา นะเพื่อปราบพลังชั่ว นะสร้างพลังดี เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของทุกชีวิต เรื่องราวของ การเจรจานะ คุณตั้มพิชิตชัยมงคลก็ได้ วิเคราะห์ให้พี่น้องได้ฟังกันนะ ว่าเออมี แง่มุม อย่างไรบ้างนะ ก็จะเห็นได้ว่า ในส่วนที่ ในส่วนที่กัมพูชาควรจะรับผิดชอบ นะทาง รัฐบาลไทยก็ คณะเจรจาไทยก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้น้ำหนักไม่ได้ใส่ใจ นะที่จะ ที่จะตอกย้ำให้กัมพูชานั้นต้อง รับผิดชอบนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ อนุสัญญา ออตตาวาในเรื่องของการวางทุ่นระเบิด อนุสัญญาเจนีวาคือการ ยิงอาวุธใส่ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ยิงอาวุธใส่โรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้น หรือผู้ที่ ลงมือยิงก่อนอย่างนี้เป็นต้น มันก็มีรายละเอียดต่างๆ ที่เป็น ความเลวร้ายเป็นความเลวร้ายของ อาชญากรสงคราม นะจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ย จะว่าไปมันก็คือ ความเลวร้ายของ รัฐบาลและทหารกัมพูชา นะที่ทาง รัฐบาลไทย นะหรือผู้ไปเจรจานั้นควร จะมีปฏิภาณนะมีปัญญาที่จะให้เขารับผิดชอบนะว่าเขาจะรับผิดชอบอย่างไรใช้เป็นเงื่อนไข จี้ลงไป นะจี้ลงไปให้เขาต้องรับผิดชอบ แม้แต่ทุ่นระเบิดที่ยังเหลืออยู่ เออแล้วแปลกนะ <laughs> ทุ่นระเบิดที่เหลืออยู่ก็ผิดอนุสัญญาออตตาวาอยู่แล้วใช่ไหม ก็ผิดอยู่แล้วและให้ผิดต่อไปโดยที่โดยที่ถือว่าเป็นการถูกอย่างนั้นนะ นะ มันก็แปลกนะ เออไปเจรจาเนี่ยเอาไปว่าเขาเจรจาเพื่อที่สงบอย่างเดียวเฉยๆแบบเหมือนวัวเหมือนควายก็ไม่ต้องไปเจรจาก็ได้ ใช่ไหม ก็ต่างฝ่ายต่างอยู่ก็แล้วกัน ก็ไม่ต้องเจรจาอะไรก็ได้นะแล้วถ้าใครอยากยิงประเทศไทยเมื่อไหร่ก็มายิง ยิงเสร็จก็บอกเจรจาสงบมันจะไปยากอะไรล่ะใช่ไหม อยากวางระเบิดอีกก็กัมพูชาก็มาวางได้เลยนะ อ่าเพราะไม่มีปัญหาหรอกประเทศไทยยินดีให้วางระเบิด เพราะวางแล้วก็เจรจาสงบแล้วก็ไม่เก็บก็ได้ เออเอาเอารัฐบาลไทย เออจงเจริญ <laughs> เออ เอาสินะ แบบนี้ก็เอาสินะ แล้วก็ส่งรัฐบาลนั่นแหละต่อไปนะไม่ต้องมาประชุมที่ทำเนียบนะไปประชุมที่ตรงเขาวางระเบิดนั่นแหละนะ ใช่ไหม ต่อไปไม่ต้องมามาประชุมที่ทำเนียบที่สภาหรอกนะ นะไม่ต้องหรอกไปประชุมกันตรงเขาวางระเบิดนั่นแหละ ใช่ไหม ก็คุณไม่ได้เห็นเป็นปัญหาอะไรนี่ใช่ไหม การวางระเบิดของกัมพูชาไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับคุณนี่คุณก็ไปประชุมกันตรงนั้นแหละไปเตะตะกร้อกันตรงนั้นไปทำงานกันตรงนั้นแหละใช่ไหม แล้วให้ทหารกลับคืนมาใช่ไหมแล้วให้พวกนี้ไปป้องกันชายแดนใช่ไหม สลับกันสิ เก่งนักนี่ ก็สลับกันก็ได้นี่ใช่ไหม มีนโยบายบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้แปลกๆก็สิ่งที่ผิดอยู่แล้วสิ่งที่อันตรายอยู่แล้วแล้วทั้งโลกก็รู้จัก มันก็ต้องจี้ให้แก้ไขใช่ไหม เอออันนี้เขาบอกไม่แก้ไขก็ไม่เป็นไร เออเขาบอกไม่ไม่ต้องมาคุยตอนนี้อ้าวไม่คุยไม่คุยก็ไม่คุยเอาถ้าจะไม่คุยยังไงมันจะระเบิดใส่ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว เอาถ้าอย่างนั้นถ้าว่าไม่คุยถ้างั้นก็ให้ไทยไปวางระเบิดตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมแล้วไม่ต้องคุยใช่ไหม เออจริงๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไทยจะไปวางระเบิดก็ได้แล้วก็ไม่ต้องคุย เรื่องวางระเบิดไทยจะใส่เอา เอฟ สิบหก ไปยิงก็ได้แล้วก็บอกเจรจาหยุดยิงใช่ไหม เออก็เอาแบบนั้นก็ได้นี่ ก็แบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันก็เอาแบบกัมพูชานี่แหละคือ ยิงไปฝ่ายนู้นแล้วก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหม เขายิงโรงพยาบาลเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบเขายิงคนของเราเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นก็เอาแบบเดียวกันเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันใช่ไหม คุณจะเอาแบบนี้ก็เอาสิ ถ้าจะเอาแบบนั้นก็ต้องอย่างนั้นอ่ะ ใช่ไหม จะเอาแบบนั้นเหรอ คิดว่ามันดีมันถูกต้องเหรอ เอ๊พระพุทธเจ้าก็สอนนะในการระงับอธิกรณ์การรับเรื่องราวต่างๆนั้นต้องลงโทษคนทำผิดทำชั่วให้สมกับความผิดความชั่วนั้นใช่ไหม มันได้มีการลงโทษกันไหมล่ะ เออถ้ารัฐบาลไทยไม่ดำเนินการลงโทษดำเนินการให้เขาแก้ไขนะ ก็เท่ากับรัฐบาลไทยชุดนี้นี่ร่วมมือทำชั่วกับกัมพูชาใช่ไหมก็เท่ากับเป็นกบฏใช่ไหม คุณไม่แก้ไขก็เท่ากับคุณเป็นกบฏล่ะ คุณ คุณปล่อยให้ ต่างชาติมาวางระเบิดในผืนแผ่นดินที่เป็นผืนแผ่นดินของตัวเองยืนยันว่าเป็นผืนแผ่นดินของตัวเอง โดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไม่ต้องแก้ไขอะไร ก็เท่ากับ ยกอธิปไตยให้เขาโดยที่ไม่ต้องแก้ไขอะไรใช่ไหม เออมันแปลกๆเหมือนกันนะ ยอมให้เขาลุกลานตัวเองยอมให้เขามาวางระเบิดใส่ตัวเองโดยที่โดยที่เขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมันผิด อนุสัญญาออตตาวาด้วยที่ทั่วโลกเขาก็ยอมรับกัน ประเทศไทยประเทศกัมพูชาก็ เซ็นรับรองในอนุสัญญานี้ด้วยแปลกดีเหมือนกัน นะ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะทั้งๆที่ไทยได้เปรียบเพราะว่าเราทำเป็นสุภาพบุรุษเราทำถูกต้องทุกอย่างใช่ไหม เราทำถูกต้องเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำถูกต้องใช่ไหม เราไม่ต้องรับผิดนะแต่เราต้องรับชอบใช่ไหม เออเราไม่ต้องรับผิดหรอกแต่เราต้องรับชอบในสิ่งที่เราทำถูกต้องใช่ไหม แต่เขาน่ะทำผิดเขาต้องรับผิดในสิ่งที่เขาทำใช่ไหม นี่คือสิ่งที่มันถูกต้อง นะแต่เราก็จะเห็นนะความอ่อนแอความ ไม่กล้าของรัฐบาลนะ ของรัฐบาลก็เป็นอย่างนั้นนะความอ่อนแอความไม่กล้า นะมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ถึงไม่กล้าอย่างนั้นนะ จริงๆมันเป็นโอกาสเลยยังไงเนี่ย ก็ฟังข่าวง่ายๆถ้าใครรู้เรื่องข่าวนะฟังง่ายๆเลย ฮุนเซนนี่บอกว่าเออขอร้องไทยอย่าใช้ เอฟ สิบหก ได้ไหม <laughs> ขอร้องไทยอย่าใช้ เอฟ สิบหก ได้ไหมว่างั้นนะ มันแปลว่าอะไรล่ะ มันก็แปลว่าจริงๆนี่รบกันนี่ฮุนเซนรู้อยู่แล้วว่าแพ้ไทยแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม ที่เขาพูดมาอย่างนี้นะไทยก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นต่อเหนือกว่า ก็รู้อยู่แล้วว่าเราเหนือกว่า ก็ในเมื่อรู้ว่าเราเหนือกว่าทำไมทำไมไม่ใช้สิ่งที่เหนือกว่านี้บังคับให้เขา ทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม รับผิดชอบในความผิดที่ตัวเองทำมาใช่ไหม ก็ต้องใช้นี้ต่อรองเลยว่าถ้าคุณไม่แก้ไขความผิดที่ตัวเองทำมานะเรา จะจัดการขั้นเด็ดขาดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยใช่ไหม ไม่กลัวอะไรล่ะ ก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยว่า จะว่าไปเนี่ยถ้าคนมีปฏิภาณฉลาดฉลาดนี่เห็นอยู่แล้วว่าฮุนเซนกลัว เอฟ สิบหก ใช่ไหม <laughs> มันก็เห็นเห็นอยู่แล้วเนี่ยจนออกปากเองเลยเนี่ยนะ นะ เขากลัว เขากลัว เอฟ สิบหก และเวลาจะรบกันยังไม่รู้ว่าเขายังจะอยู่ที่กัมพูชาหรือเปล่า <laughs> แต่เขากลัวมากขนาดไหนรู้ไหมขนาดออกข่าวว่าโอ้นะทางไทยนี่วางแผนจะลอบสังหารเขาเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือความกลัวนะก็ต้องพูดไว้ก่อนนะ กลัวมากเลยสินะอย่างนี้เป็นต้น นะ นั่นแหละเป็นความกลัวของคนชั่ว นะ อ้าวก็ฝากฟ้าฝากลมถึงคณะเจรจา ก็ต้อง มีปัญญาหน่อยนะเห็นจุดอ่อนเขาหมดแล้วเนี่ยก็ไม่ใช้จุดอ่อนเขาจุดผิดเขาจุดอ่อนเขานะในการจัดการกับความชั่วของเขา ในการลงโทษของเขาเนี่ยเท่ากับส่งเสริมความชั่วนะ การส่งเสริมความชั่วเป็นบาปขอยืนยันนะ การส่งเสริมความชั่วเป็นบาป คุณจะได้รับบาป ได้รับสิ่งเลวสิ่งร้าย นะ ไม่ควรไม่ควรที่จะไปส่งเสริมชั่วควรจะประณามอย่างรุนแรงและให้รับผิดชอบอย่างเต็มที่ ต้องจี้ไปเลยคุณจะรับผิดชอบยังไง ฟังมาถึงตอนนี้แหมข่าวคราวต่างๆก็ออกมาแพรมๆนักรบนี่นะ นักรบที่มีปัญญานี่ฟังข่าวมาแค่นี้ฟังข้อมูลมาแค่นี้ ฟังแค่ว่าเขาบอกว่าเออไทยจะลอบสังหารเขา ด้วย วิธีนั้นวิธีนี้ด้วย อ่าเครื่องมือนั้นนี้อาวุธนั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังว่าขอร้องไทยนะอย่าใช้ เอฟ สิบหก ได้ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าประเทศไหนจะชนะเวลารบกันใช่ไหม แค่นี้ก็รู้แล้ว เราไม่กล้ามาเก็บศพเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหม ทำไมไม่กล้ามาเก็บล่ะ เดี๋ยวประชาชนกัมพูชาก็จะบอกว่าโอ้โห ล้มเหลวในการรบใช่ไหมพ่ายแพ้ในการรบใช่ไหม เพราะว่าโอ้โหทหารของตัวเองนี่เสียชีวิตเยอะเลยใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ขี้เหนียวด้วยใช่ไหม นี่ไม่อยากประนามว่าไม่อยากถูกประนามว่าพ่ายแพ้ ไม่อยากถูกประนามว่าพ่ายแพ้ พาทหารตัวเองมาตุยจำนวนมากเลยอย่างนี้เป็นต้น ก็แปลว่าไม่มีศักยภาพในการรบใช่ไหมคนก็จะไม่เชื่อไงไม่เชื่อน้ำยาในการรบใช่ไหม ทหารยิ่งจะไม่เชื่อยิ่งจะขนพองสยองเกล้าเลยประชาชนก็ยิ่งจะไม่เชื่อใหญ่เลยใช่ไหมโอ้โหรบกันตุยแน่ๆเลยอย่างนี้เป็นต้นเขาก็ยิ่งจะไม่เชื่อฮุนเซนก็ไม่อยากจะให้เห็นความพ่ายแพ้ของตัวเองความอ่อนแอของตัวเองความพ่ายแพ้ของตัวเองความเห็นแก่ตัวของตัวเองก็ไม่อยากให้ใครเห็นไงเขาก็เลยไม่มาเก็บศพอะปล่อยไว้งั้นนะ นะ อันที่สองเนี่ยถ้ามาเก็บไปอีกนี่นะ อ้าวก็จะต้อง จ่ายค่า จ่ายค่าชดเชยค่าเสียชีวิตสิใช่ไหมก็ต้องจ่ายอะทำไมยังไม่จ่ายมันต้องจ่ายให้ทหารใช่ไหมให้ครอบครัวเขาใช่ไหมเขามารบ ก็ต้องจ่ายอ่ะ มันก็ต้องมีงบมาจ่ายสิ เสียชีวิตจาก การสู้รบ นะก็จะเพื่อประเทศของตัวเองก็จะต้องจ่าย แล้วฮุนฮุนเซนอยากจ่ายไหมล่ะ ไม่อยากจ่าย ไม่อยากจ่าย ก็เลย ไม่อะ ไม่ให้ไม่มาเก็บศพ นอกจากไม่มาเก็บแล้วถ้าส่วนไหนที่เขามาเก็บกันห้ามโพสต์ลงอีกต่างหาก <laughs> ใครโพสต์ลงไปโอ้จะไม่ช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้ก็จะแกล้งเขาแบบนั้นแบบนี้ อันนี้แหละคือความเลวนะความเลวระยำนะของ นะรัฐบาล นะกัมพูชาของฮุนเซน ของระบอบเขาฮุนเซนและคณะของเขา ไม่มีความจริงใจ ไม่มีความจริงใจต่อ ทหารของกัมพูชาไม่มีความจริงใจต่อประชาชนของกัมพูชาเลยนะ เขามาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อขนาดนั้นนะมันต้องเชิดชูใช่ไหม มันต้องเชิดชูสิ คุณต้องเชิดชูเขาคุณ เป็น รัฐบาลบริหารคุณก็ต้องเชิดชูทหารของเขาต้องจ่ายค่า ชดเชยต่างๆให้ใช่ไหมให้กับญาติเขานี่ไม่อยากทำขี้เหนียวใจดำ แต่คนลักษณะอย่างนี้จะอยู่ไม่นานหรอกน่าเนี่ย คอยดูนะในประเทศเขาเองนี่แหละ ความกดดันต่างๆถึงที่สุดนะ คนจะทนไม่ไหวมันเลวมากเกินไป รังแกข่มเหงประชาชน แล้วก็ทหารกัมพูชามากไปฮุนเซนนั่นแหละคือคนที่ข่มเหงที่สุดเลย พอข่มเหงมากอย่างนี้นี่ก็ สุดท้ายอยู่ไม่ได้หรอกอาจารย์ว่าต่อให้เขามีกองกำลังทหารเขาอะไรขนาดไหนนี่สุดท้ายจะต้านพลัง ที่โกรธเกลียดเขาไม่ได้ เห็นความเลวร้ายเขาแล้วทาง กัมพูชาเองทุกภาคส่วนนั่นแหละเขาจะจัดการเดี๋ยวค่อยดูเถอะถึงที่สุดแม้เขาจัดการแล้วเขาอาจจะต้องเจ็บปวดบ้างสูญเสียบ้างแต่เขาจะลุยนะอาจารย์ว่า แล้วบางทีนะ บางทีอ่ะที่เขามั่นใจว่าเขามีกองกำลังแล้วเขาจะกองกำลังเหนือคนอื่นในกัมพูชาแล้วเขาจะป้องกันได้อะ ไม่หรอกในที่สุดความเลวที่มากๆเนี่ย ความเลวที่มากๆอ่ะบางทีกองกำลังเขาเองนั่นแหละจะจัดการเขาเอง อ้าวจริงๆวิบากร้ายอ่ะมันจะไปดลใจให้กองกำลังเขาเองนั่นแหละ ไอ้ที่ว่าเก่งๆนั่นแหละจะจัดการเขาเองเลยเพราะว่ามันก็ทนไม่ไหวกับความชั่วที่เขาทำ ที่มันโห เดือดร้อนญาติพี่น้องเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ มาก หรือบางทีเขาก็แย่งชิงกันนะแย่งชิงอำนาจกันนะ นะ แย่งชิงอำนาจกัน นะ เพราะงั้นเดี๋ยวดูไปดูไปก็จะเห็น ความอดอยากยากแค้นของกัมพูชาเนี่ยจะมากขึ้นมากขึ้น นะ จะว่าไปมันก็ซ้อน มันก็ซ้อน คือการเจรจาของไทยนี่ จะว่าเลวมันก็เลวตามที่วิเคราะห์มานั่นแหละจะว่าไม่ดีมันก็ไม่ดี ตามที่วิเคราะห์มา มันทำให้ปัญหาไม่จบง่ายๆไงมันคาราคาซังอยู่งั้นใช่ไหมระเบิดก็ไม่เก็บอยู่งั้นน่ะใช่ไหม ระเบิดก็ไม่เก็บอยู่งั้นน่ะ มันก็คาราคาซังอยู่งั้นน่ะใช่ไหมอะไรก็ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่งั้นน่ะ นะ ก็คากันไว้อยู่อย่างนั้นปัญหาต่างๆก็ไม่แก้สักทีจะไว้ใจได้ไหมล่ะอ้าวฆาตกรก็ยังไม่ถูกลงโทษใช่ไหม ฆาตกรก็ยังไม่ถูกลงโทษ เอาคนทำผิด ออตตาวาก็ยังไม่ถูกลงโทษ อย่างนี้เป็นต้นนะ เออวางระเบิดวางทุ่นระเบิดก็ยังไม่แก้อ้าวฆาตกรก็ยังไม่ถูกลงโทษไม่ถูกแก้ไข มันจะไว้ใจได้ไหมล่ะ มันจบจริงไหมล่ะ มันก็ไม่จริงใช่ไหมมันจบไม่จริง จะว่ามันแย่มันก็จบไม่จริง จะว่ามันดีก็ให้เขาเจรจาแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะว่าไอ้พวกธุรกิจเถื่อนทั้งสองประเทศเนี่ยมันจะได้เจ๊ง ให้มันเจรจาเห็นแก่ตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆทหารก็ต้องตรึงกำลังเพราะว่าการเจรจาแบบนี้มันไม่จบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช่ไหม ก็คนชั่วยังไม่ถูกทำลายทำลาย จะว่าไปเขาก็ก้าวพลาดเองของเขานะพวกนักการเมืองชั่วสองด้านนะใช่ไหม เพราะงั้นเมื่อมันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างเงี้ยมันไว้ใจได้ไหมอ่ะก็ไว้ใจไม่ได้ก็ตรึงกำลังต่อไปใช่ไหม แล้วอ่ะพวกพลังงานมันจะเอามาใช้ได้ไหมมันก็ใช้ไม่ได้ตลอดกาลสมน้ำหน้ามัน <laughs> เออสมน้ำหน้า เออเอาแบบนี้แหละ แล้วธุรกิจเถื่อนขายไม้เถื่อนขายยาเสพติดเอาคนเข้าออกเถื่อนเถื่อนเออแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆสารพัดนะการพนันที่มันเป็น ท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ของพวกนักการเมืองชั่วข้าราชการชั่วกลุ่มทุนชั่วทั้งสองเมืองก็ถูกตัดไปด้วยใช่ไหม ถูกทำลายไปด้วยใช่ไหมเออสมน้ำหน้า เออเป็นอย่างนี้แหละเอาเลยเอาเลยเจรจาแบบนี้แหละเอาดีดีดี ดี เพราะไอ้พวกนักการเมืองชั่วเร็วๆสองประเทศนี้จะได้พินาศเร็วๆใช่ไหม เออดีแล้วล่ะเออเออเอาจะว่าดีก็ดีตรงนี้แหละ <laughs> มันเจรจาเห็นแก่ตัวสุดท้ายมันทำลายตัวเองใช่ไหม เออเห็นแก่ตัวเข้าไปสิ แทนที่จะให้มันจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เร็วตัวเองมี โอ้มี น่า องค์ประกอบเหนือกว่าอยู่แล้วใช่ไหมประเทศไทยมีองค์ประกอบเหนือกว่าอยู่แล้วตั้งหลายเรื่องเราก็ทำถูกต้องด้วย นะกำลังทหารก็เหนือกว่าองค์ประกอบต่างๆก็เหนือกว่า แทนที่จะให้เขาน่ารับผิดชอบ ในความเลวที่เขาทำ ข้อผิดที่เขาทำที่มันชัดอยู่แล้วจะไปเลี้ยงความผิดนั้นไว้อย่างนั้นน่ะ ทหารก็จะไว้ใจเหรอ เอ้ยแบบนี้คนชั่วยิ่งได้ใจใช่ไหมเฮ้ยทำผิดไม่ต้องรับผิดทำผิดไม่ต้องรับผิดเดี๋ยวข้ามายิงอ่าประชาชนไทยใหม่แล้วก็บอกเจรจาใหม่ยิงใหม่ก็เจรจาใหม่สงบสงบสงบวางระเบิดเข้ามาอีกก็สงบสงบสงบใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรเออทหารเขาจะไว้ใจเหรอ เออเออเออเอาเถอะเอาเถอะมันทำแบบนี้ไว้เขาไม่ไว้ใจเขาก็ตึงไว้ตลอดไอ้พวกธุรกิจชั่วทั้งหลายที่หล่อเลี้ยงพวกนักการเมืองชั่วอยู่ตอนนี้ก็พินาศเลยใช่ไหม ไอ้พวกนักการเมืองชั่วมันจะได้พินาศใช่ไหมเออสมน้ำหน้ามัน จะว่าดีก็ดีตรงนี้แหละ <laughs> จะว่าเสียก็เสียมันไม่จบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเร็ว จะว่าดีก็ดีตรงนี้แหละเอานะ จะว่าดีก็ดีตรงนี้แหละ พวกนั้นมันจะได้เจ๊งเร็วๆนะมันก็ไม่มีทุนไปเลี้ยงพวกนักการเมืองชั่วไอ้พวกนี้ก็จะอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆเห็นไหมพวกชั่วมันจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆเข้ามันนะ ก้าวพลาดไปเรื่อยๆก้าวพลาดไปเรื่อยๆเพราะความเห็นแก่ตัว เขานึกว่าเขาเจรจาแล้วเขาจะแม่แบบนี้ได้ประโยชน์ที่ไหนได้มัน มันเสียมันเสีย แต่เสียมันซ่อนอยู่อีกทีนั่นแหละนะไอ้พวกนี้ก็จะเสียประโยชน์แล้วก็ จะได้เห็นว่าเขานี่เห็นแก่ตัวก็จะได้ปราบเขาได้ นะเอ๊ะแปลกนะกัมพูชาทำไมไม่ไม่ยอมรับนี่ทำไมไม่เก็บไม่ไม่บอกไม่มาเก็บไอ้ทุ่นระเบิด ก็แปลกนะแล้วทำไมบอกไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกเอาไว้คุยทีหลัง <laughs> ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันดียังไง <laughs> เออเขาอนุรักษ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบนี้เนี่ยพอจะ แบบนี้เนี่ยพอจะชัดเจนขึ้นไหมว่าเขาเลี้ยงชีวิตเขาด้วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆอ่ะชัดไหม มันชัดเลยใช่ไหม มันชัดเลย แล้วแม้แต่ประเทศไทยก็ไม่ปราบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดตอนก่อนตั้งแต่ก่อนหลิวจงอี้มาใช่ไหม อ่าพอหลิวจงอี้มาค่อยปราบใช่ไหมค่อยทำท่าเอาจริงเอาจังตัดเน็ตตัดไฟ เฉพาะกัมพูชาเฉพาะที่ที่ชเวโกโกด้วยใช่ไหมที่พม่าน่ะ แต่ที่กัมพูชาไม่ทำ เออ ทำไมไม่ทำ ตอนนั้นน่ะไม่ทำใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น มันแปลว่าอะไรล่ะ ไม่ทำอ่ะ ก็แปลว่าใช่หรือไม่ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหม ถ้าไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันมีเหตุผลอะไรที่ไม่จัดการและไม่จัดการมาตั้งหลายปีใช่ไหม เออก็คุณก็เข้ามาบริหารเนี่ยมันจะสองปีแล้วนี่ใช่ไหม ทำไมไม่ลุยตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหม ถ้าว่าตัวเองจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆอ่ะ นะ แล้วจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์คลิปหลุดไม่เห็นพูดแก๊งเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยใช่ไหม น่าจะพูดบ้างนะใช่ไหมคลิปหลุดน่ะคลิปอัปยศน่ะ ก็น่าจะพูดว่าคุณลุงฮุนเซนต้องปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะไม่งั้นหนูไม่ยอมนะเห็นไหมต้องพูดอย่างนี้สิใช่ไหม แต่นี่เป็นไงคุณลุงอยากได้อะไรบอกมา <laughs> จะจัดให้อยากได้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะจัดให้ใช่ไหม มันยังไง <laughs> มันแปลกไหมล่ะ เอ๊ จะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าคุณลุงเนี่ยเป็นเป็นเจ้าพ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม คุณลุงฮุนน่ะ ก็รู้อยู่แล้ว หรือว่าโง่ ฮะหรือว่าโง่ไม่รู้ เออเออนะเออถ้าโง่ก็จะไม่รู้เอาเอาเชื่ออยู่เชื่ออยู่ว่าโง่เอาเอาเอา <laughs> อ่าหรืออ่าถ้ามีปัญญาขึ้นมาหน่อยรู้อยู่แต่ก็ถ้าไม่ปราบก็แปลว่าชั่วใช่ไหม ก็แปลว่าถ้าไม่โง่ก็ชั่วถ้าไม่ชั่วก็โง่ใช่ไหมหรือไม่ก็ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหม <laughs> มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น <laughs> นี่เป็นสัจธรรมอย่างนี้แหละนะ แต่พี่น้องเชื่อเธอคนชั่วจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลอะไรคนชั่วจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆเขาจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆก้าวพลาดไปเรื่อยๆในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะพลาดไปเรื่อยๆพลาดไปเรื่อยๆพลาดเนี่ยพลาดพลั้งไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่เขาทำเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สิบเอ็ด เขาจะพลาดไปเรื่อยๆนะ ถ้าคิดพูดทำแล้วนี่มีใจเนี่ยมีโทษคือกิเลสโลภโกรธหลงในสุขทุกข์เลวเนี่ยประทุษร้ายอยู่ นะมันอยากได้สมใจอยากกลัวจะไม่ได้สมใจอยาก มันอยากได้สุขเลว สุขหมดเร็วสุขน้อยสุขไม่มีจริงในเรื่องนั้นเรื่องนี้ แม้แต่เรื่องชั่วๆแม้แต่โอ้โหทำชั่วๆเพื่อให้ตัวเองได้ นะลาภยศสรรเสริญต่างๆได้ทรัพย์สมบัติต่างๆได้อำนาจต่างๆ ก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันจะเป็นวิบากร้าย เขาก้าวพลาดทำวันนี้ไปเรื่อยๆทุกย่อมไปตามบุคคลนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ความทุกข์ความเดือดร้อนความพ่ายแพ้ความหายนะย่อม ตามบุคคลนั้นไป เหมือนล้อเกวียนหมุน ตามรอยเท้าโคฉันนั้น ก็ลอยเกวียนล้อเกวียนก็หมุนทับไป ด้วยกายวาจาใจที่ทุจริตของเขาพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปริษยาหรอกนี่ริษยาไหมเนี่ยที่เขาทำชั่วริษยาไหม เออ <laughs> แต่ริษยาก็ไปทำแข่งเขาสิชั่วใช่ไหม อะเอาไหมเอาไหมเออไม่เอานะ <laughs> ไม่เอาเราจะไปริษยาทำไมคนทำชั่วใช่ไหมคุณทำชั่วไปคุณก็เพิ่มความพ่ายแพ้ไปเพิ่มหายนะไปเพิ่มความพินาศของคุณไปเองของคุณนะเขาจะเพิ่มไปเรื่อยๆคนก็ยิ่งเกลียดชังไปเรื่อยๆ คนก็เกลียดชังไปเรื่อยๆน่าคนก็ช่วยกันปราบทางสังคมทางกฎหมายไปเรื่อยๆแล้ววิบากกรรมด้านอื่นๆท่านก็จะช่วยปราบด้วยถ้าทางสังคมทำสุดชีวิตแล้ว คนดีทั้งหลายช่วยปราบทางสังคมช่วยปราบทางกฎหมายเต็มที่แล้วเท่าที่เป็นไปได้จริงเนี่ย ที่เหลือวิบากร้ายด้านอื่นๆเขาจะช่วยปราบเอง ที่เหลือเขาก็ช่วยปราบโอ้โห พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ปราบชาติเดียวด้วยโอ้โหชั่วกัปชั่วกัลป์เลย จะต่อเนื่องกันไปชั่วกัปชั่วกัลป์เลย น่าเนี่ยพระพุทธเจ้ายืนยันเช่นนั้น เนี่ยเพราะงั้นไม่ได้เบาๆหรอกในพานบัณฑิตสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นเลยนะมันไม่ได้เบานะจะหนักวิบากร้ายของคนชั่วนี่จะหนัก ไม่ไม่ใช่จะเบาหรอก ยิ่งเขาทำชั่วไม่หยุดนี่หนัก คอยดูเถอะคนชั่วสองประเทศนี่จะหนัก นะหนัก เพราะฉะนั้นคนดีทั้งหลายผู้มีปฏิภาณปัญญามีความกล้า นะก็ช่วยกัน ช่วยกันติคมประนามประจานไปนะ มาเวทีนี้ได้ก็มานะมาไม่ได้ก็ท่านใดมีสื่อของตัวเองก็ทำสื่อต่างๆไปท่านใดพูดไม่ได้ก็ช่วยเชียร์ช่วยแชร์ <laughs> ช่วยสนับสนุนแง่เชิงต่างๆก็เป็นการร่วมกันทำความดีนะเป็นการร่วมกันทำความดีนะไม่ไม่ไม่ไปเป็นทาสความชั่ว ไม่ไปร่วมวิบากร้ายกับคนชั่วไม่งั้นเราก็ไปร่วมวิบากร้ายกับเขาใช่ไหมไปร่วมวิบากร้ายกับคนชั่วเราก็ไม่เอา นะไม่ไปร่วมวิบากร้ายกับคนชั่ว นะเราก็จะต้อง นะ ช่วยต่อต้านความชั่วการช่วยต่อต้านความชั่วช่วยติคมประนามประจานลงโทษทางสังคมทางกฎหมาย ทำเต็มที่สุดชีวิตเลย เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่บทบาทแต่ละท่านจะทำได้นี่เป็นการไม่ร่วมมือกับคนชั่ว เราเรียกว่าไม่ร่วมบาปกับคนชั่ว เราก็ไม่เอาไม่ร่วมบาปกับคนชั่วไปร่วมทำไมอยู่เฉยๆนี่เท่ากับร่วมบาปกับเขานะไม่ต้องพูดถึงเลยไปสนับสนุนเขาเนะ เท่ากับร่วมบาปกับเขาไปด้วยเลย นะ สนับไปสนับสนุนเขาเลยเนี่ยก็ร่วมบาปกับเขาไปด้วยแปลว่าต้องรับวิบากรายร่วมกันนะ ต้องรับวิบากรายร่วม บางคนอยู่เฉยๆ ก็เท่ากับปล่อยให้เขาทำชั่วส่งเสริมให้เขาทำชั่วอีก ก็ได้ร่วมบาปเหมือนกัน ก็ร่วมบาปเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะไม่ร่วมบาปเนี่ยใครไม่อยากร่วมบาปกับคนชั่วก็จะต้อง น่า ช่วยกัน ต้านเขา ช่วยกันต้านเขาปราบเขาตามความสามารถที่มี บางท่านก็อ้าวช่วยติคมประนามประจานช่วย ลงโทษตามกฎหมายบางท่านก็ไม่ถนัดที่จะทำก็ช่วยเชียร์ช่วยแชร์ช่วยสนับสนุนในแง่เชิงต่างๆใช่ไหมก็ทำได้ทำได้ตามบทบาทของแต่ละท่านนะสนับสนุนคนดีที่กำลังปราบคนชั่วอยู่นะทำได้ลงมือทำไปเลยนะนั่นน่ะท่านก็ได้กุศลไปด้วยนะก็ได้กุศลไปด้วยกัน นะแล้วไม่ได้ไปร่วมบาปกับคนชั่วนะก็ลงมือทำแบบนี้ได้ นะ อ่ะทีนี้เรามา ฟัง มาฟังธรรมะกันต่อไปนะมาฟังธรรมะกันต่อไป นะ วันนี้ลองดูสิ มีธรรมิกสูตรกับ พานบัณฑิตสูตรนี่จะเอาสูตรไหนก่อนเอาธรรมิกสูตรก่อนก็แล้วกันนะ แล้วเราจะได้วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็เลือกได้ว่าชีวิตเราจะเลือกไปทางใดนะ อันนี้เป็น ธรรมิกสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น เป็นการ นะเป็นการที่พระพุทธเจ้ายืนยันสัจธรรม ว่า พลังความดีจะออกฤทธิ์ให้เกิดผลดีพลังความชั่วจะออกฤทธิ์ให้เกิดผลชั่ว อ่ะเดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์สังเคราะห์ให้ฟังกันนะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังกันต่อไป พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะธรรมิกสูตรข้อที่เจ็ดสิบ นะ ดูกระภิกษุทั้งหลายสมัยใดพระราชาเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระราชาในความหมายนี้นะพระราชาในความหมายนี้แปลว่าผู้นำระดับต่างๆมิติต่างๆนะในความหมายนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อยู่ในช่วงหลังของธรรมิกสูตรว่าก็คือผู้นำนั่นเองคำว่าราชาก็คือผู้นำ นะเคยได้ยินนะผู้นำเพลงร็อกราชาเพลงร็อกราชาเพลงป๊อป <laughs> รา ราชาลูกทุ่งราชินีลูกทุ่งเคยได้ยินไหม ก็แปลว่าผู้นำเพลงแบบนั้นแบบนั้นใช่ไหม ก็เหมือนกันนั่นแหละผู้นำ